แน่ วันนี้มี มะขามอยากกินมะขาม ก็เลยเลาะสอยสอยมากิน กำลังอ่อนๆเลยอะแต่มะขามปีนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันแรงมั้ง ฝนแรง อื้อหือ ขามขามคุณมะยม ฝักไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ปีที่แล้วใหญ่กว่านี้ อื้อหือยั่วๆนี่กะปิด้วย อื้อหือ อืม เด็ดขนาดไหน มะยมก็มา มะยมใส่ไปแล้ว มะยมต้องกิน คลุก ใส่เข้าไป มะยม ใส่กะปิมันจะตัดเปรี้ยวได้เยอะเลยเนี่ย เม็ดมะยม มะขามดีกว่า จะใจดี กะปิมันตัดเปรี้ยวได้เลย แซ่บขนาด ปีนี้หากินยากนะ ฝนมันแรง ปีที่เราเนี่ยโหกินไม่หวาดไม่ไหว ปีนี้หาได้น้อยหนึ่ง มะขาม อร่อย พอมีอยู่ แซ่บคือเก่าแล้ว อืม